ครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอาคันสุดยอดสุดเทพสุดเลยนะครับผม ของคันสปิวนะครับผมของคันสปิวนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็คือตัวท็อปสุดเลยนะครับผมไม่มีใครมากกว่านี้อีกแล้วนะครับผม นะครับผม ตัวนี้เป็นคันลูมิดนะครับผม ไลท์คาร์บนะครับผมตัวนี้ ไลท์คาร์บเลยนะครับผม นะฮะเป็นลูมิดนะฮะ limited นะครับผมตัวนี้นะครับผม แต่ก็คือตัวนี้ออกมานานแล้วนะครับผมออกก่อนใครเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะจากค่ายลูมิดเลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะลูมิดก็จะมีเพื่อนพวกนางเงือกพวก ลูมิดซูเปอร์อะไรต่างๆเลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นคันสปิวนะฮะ นะฮะ ตัวนี้เป็นคันลายผ้านะฮะ ท่อนบนนะครับผมท่อนบนนะครับผม ตอนบนก็คือท่อนแรกนะครับทั้งหมดจะเป็นลายผ้านะฮะทั้งลายผ้าทั้งเส้นเลยนะครับผมนะฮะ นะฮะ ส่วนท่อนปลายเป็นลายที่มันไม่ใช่เป็นลายผ้านะครับผม ทำไมเขาจึงทำอย่างนี้นะฮะ นะครับก็คือ ลายผ้านะครับลายผ้าลายผ้าจะต้องชนกันครับผม ง่ายๆเลยนะครับผม ลายของตัวเนื้อผ้านะครับผมเนี่ยนะนะฮะ ลายจะต้องชนกันนะฮะแต่สมมติเป็นคันสปิวปุ๊บมันเรียวเล็กนะฮะมันไม่สามารถทำเป็นลายผ้าได้ นะครับผม นะก็คือมันสุดแล้วนะครับผมลายผ้าชนกันนะฮะต้องต้องให้ชนกันนะฮะก็ก็ก็คิดดูเหมือนเป็นตารางนี่เลยนะครับผม มันไม่สามารถทำให้ชนกันได้นะครับผม เพราะแบงค์มันเป็นค่อนข้างจะเรียวเล็กนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับเวทนะฮะเวทก็คือ ห้าถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับผมนิดเดียวเองนะครับผม อย่าลืมนะครับมันเป็นคันสปิวนะครับ มันเป็นแบบ light อ่อนๆนะครับผม light tackle นะครับผมแบบอ่อนๆนะครับผม ไม่ใช่บูล้างผลาญนะครับงัดไม่ใช่นะครับผม เป็นคันที่สำหรับเล่นนะครับผม นะฮะไม่เอาเปรียบปลานะครับผม นะฮะ ก็จะเป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับผม นะฮะช่วงช่วงช่วงนี้นะครับผมจะเป็นลาย X-Cross นะครับผม นะฮะรีซีทนะครับผม ฟูจินะครับแน่นอนนะฮะต้องเป็นฟูจิ นะฮะจัดได้ว่าสวยงามเลยนะครับผม ถือว่าเป็น top class ได้เลยนะครับตัวนี้ top สุดแล้วนะครับผม ตูดคันนะครับผม จากบริษัทกรุงธนสปอร์ตนะครับผม นะนี่ท่อนปลายนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ลายผ้านะฮะไม่ใช่ลายผ้า ถุงนะครับผมกระเป๋านะครับค่อนข้างหนานะครับผมตรงรุ่นนะครับผม ดูมิด limited นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดสิบฟุตนะครับผม ขนาดอื่นขายหมดเกลี้ยงแล้ว ที่บริษัทก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมรุ่นนี้เหลืออยู่ในร้านแค่สามคันเองนะฮะ ตอนนี้ นะฮะกาไฟแน่นอนนะลายฟ้าผ่านะครับผม นะฮะตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะตัวนี้ ต่อคันนะครับผม ไม่แพงนะครับไม่แพงแค่ สองพันห้าร้อย นะครับผม นะฮะ แลกกับความคลาสสิกนะครับ ของมันต้องมีนะครับผม นะฮะ จัดได้ว่าสวยนะครับผม top class สุดเลยนะครับผมไม่มีใครมากกว่านี้อีกแล้วนะครับผม นะจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมมีมีบริการจัดส่งนะครับผม สามคันสุดท้ายนะครับสามคันสุดท้าย นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมที่บริษัทก็ไม่มีแล้วนะครับผม นะกวาดมาหมดแล้วนะครับผม โอเค ครับผมครับสวัสดีครับ